นครนายก จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 ที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดนครนายก นายสุภกิณห์ แวงชิน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2566 โดยมีพระมุนีนายก เจ้าคณะจังหวัดนครนายก ประธานสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์ หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมในพิธีพระสงฆ์จำนวน 10 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ทอดผ้าไตรจำนวน 10 ไตร พระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรก และกรวดน้ำ จากนั้นผู้ร่วมพิธีได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์และสามเณรจำนวน 79 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และที่หอประชุมสุพรรณิกาชั้น 2 อาคารศูนย์อาหารปลอดภัย และนันทนาการบริการประชาชน ภายในศาลากลางจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้เป็นประธานในพิธีวางผ่านพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ พร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยนายกเหล่ากาชาด ประธานแม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมในพิธีวางผ่านพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะโดยพร้อมเพรียงกัน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน